ก็มัดมอวาลูผ้าย้อมมูลวัวนมเนี่ยเกิดจากแนวคิดที่จะ สร้างสินค้าที่สะท้อนเล่าเรื่องราวของบ้านเกิดสระบุรีเมืองฟาร์มโคนมค่ะ โดยใช้ในเรื่องของแนวคิดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าการเกษตร มาผนวกกับแนวคิดเรื่อง Zero Waste ซึ่งเป็นแนวคิดรักโลกเทรนด์ของโลกอะค่ะ เอา waste ในฟาร์มคือมูลวัว มาคิดค้นเป็นสูตรในการย้อมผ้านะคะเพื่อสร้างมูลค่าแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของ เกษตรอินทรีย์เรื่องของออร์แกนิกด้วย เพราะว่ามูลวัวนมของเราเป็นมูลวัวนมจากสวนฟาร์มออร์แกนิก ค่ะ เพราะว่าสระบุรีเป็นเมืองฟาร์มโคนมค่ะ สินค้าตัวนี้จะเป็นตัวแทนที่จะเล่าเรื่องอัตลักษณ์ของชุมชนของบ้านเกิดเรา แล้วก็ทำไมถึงต้องใช้มูลวัว เพราะว่าคอนเซปต์ของแบรนด์เราเนี่ยเราทำในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่ม มูลวัวจากกิโลละ 2 บาท เมื่อเอา 1 กิโลเนี่ยมาต่อยอดย้อมผ้าเราสามารถทำมูลค่าได้ถึงเป็นพันบาท ซึ่งก็คือกลายเป็น 500 เท่า นี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่ม เราจะไม่ขายเพียงแค่วัตถุดิบ แต่ว่าเราส่งในเรื่องของคุณค่าในเรื่องของ ความเป็นชุมชนค่ะ ก็ทำอยู่ที่สระบุรีค่ะ ใช้แรงงานแล้วก็ใช้วัตถุดิบในชุมชน แล้วก็เป็นสินค้าที่ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับฟาร์มโคนมของจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ ซึ่งฟาร์มโคนมอสคเนี่ยดูแลเกษตรกรเป็นพันครอบครัวค่ะเป็นโอท็อป5ดาวของสระบุรีค่ะ ก็จะมี โครงการพัฒนาชุมชน มี ฟาร์มโคนมมวกเหล็กอสคนะคะ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย แล้วก็จะมีของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์หรือ ศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมค่ะศักดิ์สิทธิ์ก็ที่เรากำลังออกงานกันอยู่เนี่ยค่ะ สามารถติดต่อได้จากทางแฟนเพจ Facebook หรือ IG นะคะ มัดมอวาลู หรือถ้าเกิดว่าสะกดไม่เจอก็สามารถพิมพ์คำว่าผ้าย้อมมูลวัวนม มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย search เข้าไปเจอเราแน่นอนค่ะ